สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมอุลตร้าแมน เอ้ยผมอีกกันเลยอยู่ในช่อง เกม Ultraman FightingHeroes นะครับ ซึ่งมีคน request ผม เล่นบทที่แปดในเกมนี้หน่อย ก็จะมาเล่นเลยนะครับ สำหรับบทที่แปด ผมจะเล่นสักสองด่านก็แล้วกันนะ เพราะถ้าเล่นห้าด่าน ให้จบใน part เดียวมันก็คง คลิปคงจะยาวเกินนะครับ โอเคไปเลย วู้ฮู้ เฮือโดนปั่นหัว จุ้ยโดนปั่นหัวเหรอ อุ้ยลูกบอลบ้า อืม เอฟเฟกต์อลังการจริงๆนะแกเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่พวกแกก็ถูกจัดการในแป๊บเดียว แป๊บ นี่ฆ่าตายภายในพริบตา อูเลดคิงผมมากลางตอนนี้เสียบหัวเลย เลดคิงโผล่มาเลยตอนนี้เสียบหัวเลย ขอเบิร์นไม้ก่อนเบิร์นไม้ก่อน โตเกียวไดนาไมต์ไปเลย อืม อะไรครับเนี่ยเดี๋ยว เออ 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 เออเฮ้อ เตะหน้าไปเลยครับ สกินี้ ไม่ทันอะ ตายแล้ว อืม ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ลุยเจอร์ ปั่นหน้ามันไปก่อน แจก แกนคริง สวัสดีที่ได้เจอกัน สวัสดีที่ได้เจอกัน ระเบิด เลคิงผมมาต่อได้ที่ที่จะหลบทัน เลคิงผมมาต่อหน้าเลย เอือ โอ้ยตีไม่โดนเลยฮะ จะโดนสักทีไหมเนี่ยฮะตานี้เนี่ย อือก็จะโดน อยากเย็นแล้วเกิน ตีก็จะโดนนะเนี่ย เล่นกี่เหรอ ปื้ม หายเรียบ ชิโมโม ชนะยัง ยังอีก ผ่าตรงกลางเลยกัน เรียบ อยู่ตรงนี้พอดี อิงไปเลยก็แล้วกัน โอ้โห ทู โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย。